สวัสดีครับ ผมแอน Emotion Town นะครับ อยู่ประจำการกันที่นี่ครับ Cin Guitars นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Alvarez ครับ บอกตรงว่า Alvarez เนี่ยเป็นกีตาร์ที่ผมคุ้นเคยเรียกว่านอนก็กอดตื่นก็ก่ายอย่างนี้เลยครับ ไปทัวร์จริงๆ 6-7 ปีแล้วนะที่ผมใช้แล้วก็ผมใช้ 2 ตัวโดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับ ที่เป็น all mahogany ครับ เพียงแต่ว่าเสียดายว่าตอนที่ผมใช้เนี่ยมันยังไม่มี cutaway ครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นตัวเต็มแบรนด์นี้จริงๆเป็นแบรนด์อเมริกาเลยนะ มีตั้งแต่ยุคโอ้โหถ้าเกิดใครชอบเล่นวินเทจจริงมันมียุคที่เขาไป X กับฝั่งญี่ปุ่นด้วยก็มี แต่ว่าตอนพอมา stand alone ทำเองเนี่ย ปรากฏว่าได้โทนที่เป็นความแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ เปรียบเทียบกับตัวของผมก่อนนะ ของผมเนี่ยมันจะเป็น สเปคเดียวกันหมดเพียงแต่ว่าไม่ cutaway แล้วก็ภาคไฟฟ้าเนี่ยผมเป็น Stage Pro มันต้องเจาะตรงนี้บางคนที่ไม่ชอบการเจาะเนี่ย ตัวนี้ให้ตัวใหม่มาเป็น Albax VTC นะครับ เป็นโทนแล้วก็ volume ครับ ปรับได้สะดวกสบายครับ เรื่องแบรนด์ เรื่องชื่อเสียงของเขาเนี่ยเป็นที่นิยมอยู่แล้ว เราดูในคอนเสิร์ตใหญ่ๆของฝรั่งอะไรก็จะเห็นว่ามี Alvarez ขึ้นไปบนเวทีแบบ หลายๆวงเลยทีเดียวนะ ว่างั้นเถอะนะฮะ เพราะฉะนั้นนักเล่นกีตาร์ที่ต้องการใช้งานกีตาร์สักตัวหนึ่งที่ on stage จริงๆเนี่ยผมก็แนะนำว่า Alvarez เนี่ยเหมาะมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นทรง GA ครับหรือว่า Grand Auditorium นั่นเองนะครับหลายคนชอบทรงนี้นะเพราะว่าก็ไม่ถึงกับเล็ก แล้วก็ไม่ได้ใหญ่เทอะทะ เป็นทรงกลางๆที่ได้เสียงที่เนื้อๆมาเต็มๆฮะโดยเฉพาะมา cutaway ตัวนี้ก็ถือว่า modern ทีเดียวครับ สเปคตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหญ่ทีเดียวครับ เป็น all solid mahogany นะครับไม่ว่าจะเป็น top back and side แล้วก็เป็น mahogany ที่ลายสวยสดงดงามมาก ที่ชัดเจนสำหรับกีตาร์รุ่นใหม่รุ่นนี้ก็คืออะไรวะเขาไม่มี sunburst ครับเขาไม่มีเก็บขอบเขาต้องการให้โชว์ลายไม้ เพราะฉะนั้นในลายไม้ไม่โดดเด่นจริงเนี่ยเขาไม่กล้าทำแบบนี้แน่นอนครับ นี่ครับเป็นลายไม้ที่งดงามเป็นมะฮอกกานีเป็น all solid ครับ โอ้โห ความรู้สึกแรกนะ เป็น first impression นะ เหมือนเราเดินเข้า เลี้ยวจากมุมนึงแล้วไปเห็น โอ้โห มันต้องโอ้โหใช้คำว่าโอ้โหอ่ะโอ้โห เพราะว่าอะไรวะ การเคลือบแล้วก็ความเงางามแล้วก็ลายไม้ รวมไปถึงการจัดวางไม่จะเป็น inlay ตรงนี้นะครับที่เป็นโลโก้เขาก็ถือว่า อันนี้ถือว่าใหม่เพราะรุ่นผมไม่มีด้วยเหมือนเจอคนใส่สูทแบบดูหรูๆครับแบบไม่อาจจะไม่ได้แบบว่าเปรี้ยวไม่ได้ย้อมผมอ่ะเป็นคนที่แบบว่าดูแบบ โอ้โห อย่างนั้นอ่ะเข้าใจว่าคำว่าโอ้โหฮะครับผมและ Alvarez ก็มากับ Bi-level Bridge นะครับทำไมต้องเป็น Bi-level Bridge เพราะว่าอะไรว่าแบบเก่าๆก็คือ bridge ที่มันบางทีโดนความชื้นความร้อนสลับกันไปกันมา มีอาการยกได้ เพราะว่ามันไม่มี layer อ่ะไม่มีการแบ่งนะครับ แต่ว่าพอเป็น bi-level bridge แล้วเนี่ย มันจะมีตำแหน่งของการ เขาเรียกเห็นมี curve เห็นว่ามันทำให้โอกาสของการ bridge ยกหรือว่า bridge แตกเนี่ยเป็นไปได้ยากมากทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดไม่ไปโหดร้ายเขาเกินไป ถือว่าเป็นวิธีคิดแบบเฉพาะทางของ Alvarez ครับ โอเคถ้าให้ผมเลือกตัวนี้กีตาร์ตัวนี้ว่าจะเหมาะกับใครใช่ไหมเพื่อนๆที่กำลังมองหาว่าเฮ้ยกีตาร์แบบไหนเหมาะตัวเองผมแค่เป็นไกด์คร่าวๆว่ากีตาร์ตัวนี้เหมาะกับใครหนึ่งคนที่กำลังมองหากีตาร์ที่ on stage แล้วก็ภาคไฟฟ้าถือว่าคุมอยู่แล้วถ้าเกิดไม่ได้ภาคไฟฟ้าล่ะ ก็ใช้ได้ครับเพราะว่าเสียงเปล่าที่ออกมาเนี่ยถือว่า balance ดีแล้วก็ touching ในการกดถือว่ากดง่ายมากบางคนบอกว่ากีตาร์เริ่มต้นอ่ะถ้ามันเป็นกีตาร์ราคาสูงแล้วเราควรจะลงทุนหรือเปล่าจริงๆต้องถามหัวใจว่าเราอยากจะเล่นมันจริงๆเปล่าถ้าคิดเราจะเล่นมันจริงๆเนี่ยลงทุนไปเลยครับเพราะว่ามันจะทำให้คุณได้ยินเสียงดีๆตั้งแต่แรกเลยการกด action ที่มันไม่ฝืนบางครั้งคนเรามันก้าวไม่ข้ามคอร์ด F ก็เลิกเล่นแล้วเพราะว่ากีตาร์มันเล่นยากครับแต่สำหรับ Alvarez ในซีรีส์นี้เนี่ยผมบอกเลยว่ากดง่ายและให้เสียงที่ดีครับเราจะได้รู้จักเสียงที่ดีตั้งแต่เริ่มต้นด้วยเหมาะใครบ้างเหมาะกับคนที่มีใจรักที่เล่นจริง on stage ลุยไปเลยหรือคนที่ไม่แน่ใจ ก็ใช้กีตาร์ดีๆในการนำทางไปก็เหมาะครับหรือคนจะเล่นอยู่กับบ้านจริงๆแค่นี้ผมถามว่าตั้งเป็นเฟอร์นิเจอร์เพื่อนเข้ามาก็ว้าวแล้วถูกป่ะเพราะนั้นมีกีตาร์ดีๆเราอยากจะเล่นมันตลอดเวลาครับมันเป็นแรงบันดาลใจมันเป็น passion ของคุณครับเหมาะกับทุกคนที่อยากเล่นดนตรีอยากเล่นกีตาร์ที่มีกีตาร์เสียงที่ดีครับโทนเสียง โอเคโทนเสียงกีตาร์ตัวนี้โดดเด่นยังไงนะฮะจริงๆแล้วมันค่อนข้างจะกว้างเลยเพราะว่ามันเล็กกว่า Dreadnought ใหญ่กว่า OM นั่นแปลว่าคุณก็จะได้เสียงเบสที่กว้างกว่า OM แล้วก็ได้ความพุ่งชัดที่ชัดเจนกว่า Dreadnought นะครับเพราะนั้นถามว่าเหมาะกับแนวไหนตีคอร์ดได้แน่นอน Finger Style ก็ได้ครับอยู่ที่ว่าเราอ่ะมี passion กับเพลงสไตล์ไหนเพราะนั้นตัวนี้ถือว่า overall ครับเหมาะกับทุกๆแนวทีเดียวครับเอาละครับ สำหรับตัวนี้ Alvarez เนี่ยนะครับมากับอะไรบ้างครับแน่นอนครับกีต้าร์สวยแบบนี้ก็ต้องมีสิ่งห่อหุ้ม หรือเรียกว่า foam case นะครับเป็นไซส์พอดีตัว แล้วก็ถือว่าปกป้องเขาได้ดีเพราะ foam case เนี่ยมันยืดหยุ่นได้นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมากับภาคไฟฟ้าที่ผมได้กล่าวไปแล้วก็คือเป็นภาคไฟฟ้า LR Baggs VTC นะครับปรับง่ายเรื่องโทนเนี่ย เราใช้ความรู้สึกในการฟังนะเพราะว่าในไปเล่นในแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกัน เราลองปรับดูที่ถ้ามันหึงไปเราก็ลดเบสลงหน่อย ถ้ารู้สึกมันทู่ไปเพิ่มแหลมขึ้นนิดนึงอย่าถึงกับให้ต้องเป็นเหล็ก เราก็ค่อยปรับเอานะครับเราไม่จำเป็นต้องปรับโทนสุด แต่ volume เนี่ยผมไปเกือบสุดแล้ว แล้วก็ทำงานง่ายมีแค่ 2 ปุ่มไม่ลำบากไม่ปวดหัว แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องเจาะกีตาร์ของคุณนี่ก็จะไร้ริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นครับเหมาะมากครับ